สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็ยังพาเพื่อนๆอยู่ที่จังหวัดอยุธยานะคะ คลิปนี้เรามาอัปเดตราคาบุษราคัมและก็โชคเก้าชั้นกันค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูนะคะ บอกเลยนะคะว่าหรูหรามากเลยค่ะ ราคาไม้
ไปกับแลนแลนไปเที่ยวทั่วแคว้นแดนดินสยาม ไปดูธรรมชาติงดงาม ไปดู
แล้วดูค่ะร้านนี้ก็จะมีแคคตัสนะคะ แคคตัสชนิดต่างๆค่ะ มางานนี้คุ้มเลยนะคะ เห็นทุกอย่างเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่างานนี้อลังการงานสร้างมากเลยค่ะ เราได้เจอไม้ได้เห็นไม้สวยๆหลายชนิด เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเดินไปดูมุมนู้นนะคะ และตอนนี้ค่ะ ผู้คนดูค่ะ เข้ามาในงานเยอะแยะเลยค่ะโหคนเยอะค่ะ คนเยอะมากน้องค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาจากสวนไหนคะ
สวนวังร่มไทรครับมาจากจังหวัดลพบุรีครับ
มาจากจังหวัดลพบุรีใช่ไหมคะ
ครับ
วันนี้ได้นำไม้มาร่วมประกวดด้วยไหมคะ
มีโชคเก้าชั้นมาเข้าร่วมประกวดสองต้นครับ
อ๋อนำโชคเก้าชั้นมาร่วมประกวดนะคะแล้วก็มาเปิดบูธจำหน่ายไม้ในงานด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
พี่ขออนุญาตชมหน่อยนะ
ครับผม
เก็บข้อมูลฝากเพื่อนๆค่ะอันนี้เขาเรียกอะไรคะเนี่ย
ครับ อันนี้เป็นกอกอริออซัมครับเป็นก้านกลมครับ
ก้านกลมนะคะ
ครับผม
อันนี้ราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ใช่ครับ
แล้วเสน่ห์จันทร์ประกายดาวอย่างนี้ล่ะคะ
ไซส์นี้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบครับ
สามร้อยห้าสิบบาท ตอนนี้ราคาเขาสามจับต้องได้แล้วเนาะ
ใช่ครับถ้าเป็นไซส์นี้ก็หกร้อยห้าสิบครับ
ไซส์นี้หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ
อันนี้แปดร้อยห้าสิบครับดู
ไซส์นี้ไซส์นี้แปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ใช่ครับขายตามฟาร์มด่างของไม้ครับ
อ๋อ ตามหน้าไม้นะคะ
ใช่ครับ
นี่ค่ะ ดูค่ะ ดูความสวยของเขา แล้วนี่ล่ะคะ
อันนี้เป็นไม้ลูกผสมครับไม้ไฮบริดครับเป็นโคโลคาเซียครับ
อ๋อนี่ นี่เป็นไม้ไฮบริดเหรอ
โคโลคาเซียครับ
อ๋อ ไฮบริดออกมาสีสวยๆแบบนี้เลยนะ
ใช่ครับเป็นลาวาชมพูครับ
อ๋อ ต้นนี้เปิดราคาที่
อยู่ที่หนึ่งพันบาทครับ
หนึ่งพันบาทนะคะ แล้วนี่ล่ะคะ
อันนี้เป็นออมโบครับ
อัมโบ
ใช่ครับอยู่ที่พันหนึ่งครับ
หนึ่งพันบาทนะคะ
ใช่ครับ
หนึ่งพันบาท แล้วมาดูโชคเก้าชั้นค่ะ โชคเก้าชั้น อย่างนี้
สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าพันบาทนะคะอันนี้เป็นลูกไม้ไหมคะ
เป็นมะ เป็นลูกไม้เมล็ดครับ
เป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ
ใช่ครับ
ฟอร์มเขาสวยมากเลยเนาะ ใบดกฟอร์มสวยมากเลยค่ะ ต้นนี้ราคา สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แล้วต้นนี้ล่ะคะ
ต้นนี้เจ็ดพันห้าครับ
นี่ เจ็ดพันห้าร้อย
ใช่ครับ
อ๋อ นี่ทรงใบก็แปลก ทรงใบยาวนะคะ
ใช่ครับ
ทรงใบยาว แล้วต้นถัดมานี่ค่ะ
สองพันสองพันแปดครับ
ต้นนี้ สองพันแปดร้อย
ใช่ครับ
สองพันแปดร้อย เอ๊ะ ทำไมต้นนี้ราคาเบาจังเลย หรือว่าเป็นที่สีไม้เป็นที่สีเขานะคะ
ใช่ครับสีเขามัน มันบอกลักษณะสีไม่ถูกครับ
อ๋อ
ถ้าอย่างนี้คือเอกลักษณ์
อย่างนี้เอกลักษณ์อันนี้สีเขาจะชัดเจนนะคะ
ใช่ครับ
จะชัดเจนอันนี้ก็คือยังคลุมเครืออยู่
คือต้องรอใบจริงให้เขาออกสุดๆแล้วเราจะได้รู้ว่าเขาคือสีอะไรแน่ครับ
อืมตอนนี้ก็เลยต้องเปิดราคานี้ไว้นะคะ
ใช่ครับ
แล้วต้นนี้ค่ะ
อันนี้เป็นไม้แคะหน่อมาครับ
อ๋อนี่ไม้แค่หน่อแค่หน่อกับยกยอดนี่คนละอย่างใช่ไหมคะ
มา คืออันนี้คือยอด พอจากยอดจากยอดเขาก็จะเป็นหน่อขึ้นมา
อันนี้คือยอด อ๋อแล้วเราก็ไปแค่หน่อมาอีกทีหนึ่งอ๋อโอเคค่ะต้นนี้เปิดราคาเท่าไหร่คะ
ใช่ครับ สามพันห้าครับ
สามพันห้าร้อยบาทแล้วไซส์เด็กๆอย่างนี้ล่ะคะ
ไซส์เด็กๆอยู่ที่พันหกครับ
หนึ่งพันหกร้อยบาทแล้วก็มีสามพัน
แล้วก็มีสอง สองพันครับต้นนี้ครับ
ต้นนี้เลขสาม
เลขสองครับ
อ๋อนี่เลขสอง <laughs> มีห่างอ่ะ
<laughs>
<laughs> สอง สองพันบาทค่ะต้นนี้
อันนี้อยู่ที่สามพันห้าครับ
ต้นนี้ หนึ่งพันแปดร้อยบาทต้นนี้สามพันห้าร้อยบาทค่ะสามพันห้าร้อยบาทอืมราคาไม้อยู่ที่หน้าไม้นะคะ
ใช่ครับสีเปิดแล้วครับ ใช่ครับ ขายตามหน้าไม้ครับ
และนี่ล่ะคะคืออะไรเอ่ย
กระดาษดำด่างครับ
กระดาษดำด่างราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทแล้วก็แปดร้อยห้าสิบ บาท
ใช่ครับ
แล้วก็แปดร้อยห้าสิบ บาทแล้วก็ หนึ่งพัน บาทนะคะ
ครับผม
แล้วอันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนั้น Jungle Ghost ครับ
Jungle Ghost นะคะต้นนี้เปิดราคาที่
ใช่ครับ เจ็ดเอ้ยแปดร้อยห้าสิบครับ
แปดร้อยห้าสิบ บาทเดี๋ยวพี่เห็นต้นนี้สวยมากเลยเขาเรียกอะไรเนี่ย อุ้ยทำไมเขาสวยจังเนี่ยคน
อันนี้เป็นไทคอนครับ
ไทคอนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ เนี่ยต่อต่อไปใบเขาจะฉีกกว่านี้ไหมคะ
ฉีกคนนี้ครับ แล้วจะมีรูชีสครับ
ใบใหญ่กว่านี้อีกนะ
ใช่ครับ เขาก็จะมีรูชีสแบบเนี้ยครับ
อ๋อ อ๋ออย่างนี้นะคะ
ใช่ครับ
อ๋อต่อไปเขาจะเป็นแบบนี้นะแล้วก็ใบใบฉีกกว่านี้อีกนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วใบเขาก็จะกลมขึ้นไปเรื่อยๆครับ
อ๋อต้นนี้เปิดราคาเท่าไหร่เอ่ย
อยู่ที่พันแปดครับ
หนึ่งพันแปดร้อยบาทอืมตอนนี้ราคาก็เข้าถึงได้เลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
และอย่างกล้วยอย่างนี้ล่ะคะ
กล้วยอย่างนี้อยู่ที่หน่อละสี่ร้อยห้าสิบครับ
หน่อละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ข้างหน้าสองร้อยห้าสิบครับ
นี่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะแล้วปกติเราไม่ได้ออกมาตามงานอย่างนี้นำไม้ไปวางจำหน่ายที่ไหนคะ
อ่า ตลาดฟิตวิลเลจครับที่
ตลาดฟิตวิลเลจบ้านโป่ง
ใช่ครับ
น้องอยู่ลพบุรีแต่มาจำหน่ายไม้บ้านโป่ง
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ ท่านใดอยู่ใกล้ที่ไหนค่ะโทรสอบถามเส้นทางแล้วก็ตามไปไปช็อปไม้ได้นะคะ
นี่ครับมีเบอร์ติดต่อ มีเพจม
เบอร์ติดต่อีค่ะเบอร์ติดต่อ
อินสตาแกรม
นี่นะคะมี Facebook ค่ะ Facebook แล้วก็เบอร์ติดต่อค่ะท่านใดสนใจไม้สวนนี้ค่ะโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม สอง เก้า เจ็ด เก้า ค่ะแล้วก็ Facebook ตามนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ add ไลน์มาได้ท่านใดสนใจค่ะไม้ที่เราถ่ายให้ชมไปแล้วค่ะ อยู่ใกล้บ้านโป่งก็ไป ไปช็อปที่บ้านโป่งได้นะคะโอเคค่ะน้องขาขอบคุณนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผม
สวัสดีค่ะ มาจากสวนไหนคะ
ชัยนาทค่ะเป็นไม่ได้มีสวนใหญ่เป็นเป็นที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะเป็นสวนที่บ้าน
มาจากชัยนาท
ใช่ค่ะชัยนาท
แล้วแล้วปกติแล้วไม่ได้มาเปิดบูธขายตามงานอย่างนี้จำหน่ายไม้ที่ไหนคะ
ก็บางทีก็ในเฟซบ้างหรือบางทีก็เป็นเหมือนบางครั้งนานๆทีก็ไปตลาดนัดบ้างเพราะว่าเป็นเป็นเป็นบ้านเงี้ยไม่ได้ไม่ได้แบบทำแบบเป็นล่ำเป็นสันใหญ่โต
อ๋อ
ค่ะพอขยายจำนวนมีก็เอามาขายบ้างเงี้ย เอฟบ้างอะไรบ้างเงี้ยค่ะพี่
อ๋อ อ๋อ โอเคค่ะ
พอดี
ค่ะ อันนี้คือมอนเตล่า
<laughs> ค่ะมอนเตล่าไทคอนค่ะ
มอนเตล่า ไทคอนนะคะตอนนี้เปิดราคาอยู่ที่
ค่ะ
สองพัน บาทนะคะ
ค่ะ
แล้วต้นใหญ่นี่ล่ะคะ
ต้นใหญ่ก็ก็เอาเพิ่มอีกเอาสักสองพันห้าก็พอค่ะเพราะว่าพอดีใบมันจะช้ำมั่งอะไรมั่งเนาะก็เลย
อ๋อ นี่คือ
ก็พอดีที่มาจาก
สองพันห้า
พอดีเรามาจาก ทำเองไม่ได้รับมามันก็เลยสามารถไม่ได้ราคาสูงมาก
อ๋อ
อ๋อเพราะเราทำจำนวนเอง
ค่ะ แล้วนี่คืออะไรคะเนี่ย อุ้ยสวยมากเลยไม้ชนิดนี้เขาเรียกอะไรคะ
อ่ะ อันนี้กอริออซัมก้าน
กอริออซัม
ก้านกลมค่ะมันมีก้านกลมกับก้านก้านแบนนะก้านแบน
อ๋อเขาจะมีมีสองก้าน ก้านกลมกับก้านแดงก้านแดงใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะ
อันนี้ราคา แปดร้อย บาท
ค่ะแปดร้อยบาทค่ะพอดีเราทำจำนวนเองก็เลยไม่ไม่ได้แพงมากเอาแบบเหมือนเป็นชาวบ้านกันอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วต้นนี้คือ
ใบเลื่อยด่างค่ะใบเลื่อยด่าง
ใบเลื่อยด่างต้นนี้เปิดราคาที่
สามร้อยค่ะสามร้อย
สามร้อยบาท และเสน่ห์จันทร์ประกายดาวต้นนี้ล่ะคะ
ประกายดาวประกายดาวขายสามพันค่ะเพราะว่ามันมีมีมันเริ่มออกหน่อแล้วค่ะ
สามพันบาทนะ อ๋อ นี่นะคะเริ่มหน่อมาแล้วนะคะแล้วก็อยู่ในกระถางใหญ่เนาะ
ค่ะค่ะเอ่อหลายหน่อมากเลย ใช่ใช่ยังไม่เคยแยก
เสน่ห์จันทร์ประกายดาวต้นนี้ค่ะ ราคา สามพัน บาท
อืมอันนี้แม็กโดเวลแม็กโดเวลจะเป็นไม้ใบใหญ่อันนี้ก็สามพันนะคะ
แล้วนี่ล่ะ สามพัน บาทเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะค่ะ
อันนี้เป็นก้ามกุ้ง
กำกุ้งด่างนะคะสามพันเหมือนกันเพราะว่าไม้ไม้ใหญ่แล้วนะคะไม้ปีเป็นปีแล้วนะคะยังไม่เคยยกยอด
อ๋อ ตอนนี้ สามพัน บาทนะคะ
อ่าอันนี้ด่าง
สมัยก่อนใบเป็นหมื่น
ใช่ใช่อันนี้ยังก็ไม่ไม่หลุดนะแต่ว่ามันอาจจะมีจริงๆถ้าไม้อย่างเงี้ยจะดีเพราะว่ามันจะโตเร็วมันจะมีเขียวนิดหน่อย
โอ้โห ค่ะ
แต่ว่าเนี่ยพอด่างก็สวยเลยเนี่ยยังไม่เคยยกยอดแล้วนิ้วใหญ่มากเลย
ค่ะ ค่ะ ราคาสามพัน
ก็
บาทนะคะแล้วต้นนี้ค่ะ
สามพันเหมือนกัน อ่าฟิโลมะละกอ
อันนี้ฟิโลมะละกอเหรอ
ใช่ใช่อันนี้
สวยจังเลยเนี่ย
อันนี้สามเคค่ะ
ราคาเท่าไหร่เอ่ย
สามเคค่ะอันนี้ของสวนรวยๆพอดี
สวนรวยๆ
อ่าพอดีเป็นเป็นเพื่อนกันก็เอามาเขาเต็ม
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
ไม่เอาเอาราคาเต็มๆ สามเค ผู้ชมทางบ้านอาจจะไม่รู้
สาม สามสามพันเนาะพี่เนาะ
สามพัน บาทนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ แล้วนี่ค่ะ หูช้างไหมคะ
หูช้างค่ะถ้าก็คือถ้าเอาเอาแบบหลายต้นก็อาจจะต้นละห้าร้อยหูช้างด่างขาว
ตั้งราคาไว้ หกร้อย บาทนะคะ
ค่ะ
หกร้อย บาท แต่ถ้าถ้าช็อปหลายต้นราคา
สองต้นขึ้นไปก็ต้นละห้าร้อย
ราคาคุยกันได้นะคะ
ค่ะ
แล้วส่วนต้นนี้ค่ะแปดร้อยบาทค่ะนี่
อันนี้เป็นเป็นก้านกลม
หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ
อ่ะอันนี้พาวมณีพาวมณีสวยมากเลยกำลัง
อืม
พันห้า
นี่นะคะ โอเคค่ะ อยากให้ฝากเบอร์ร้านค่ะ
ค่ะศูนย์เก้าหนึ่งสี่
ศูนย์เก้าหนึ่งสี่
หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งแปดแปด
หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งแปดแปด นะคะท่านใดสนใจไม้ค่ะ
ค่ะค่ะ
สามารถโทรสอบถามได้หรือว่าจะเข้าไปรับที่สวนได้นะคะ โทรสอบถามเส้นทาง แล้วก็เข้าไปรับที่สวนได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
ดูค่ะ ตรงนี้ก็คือ เสน่ห์จันทร์บุษราคัมนะคะ เสียดายจังเลยเจ้าของเจ้าของบุษราคัมไม่อยู่ค่ะเพื่อนๆค่ะดูไม้ค่ะ ดูบุษราคัมค่ะ อ๋อ นี่ ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย นี่คือตามราคานี้นะคะ ราคานี้ค่ะ โอ้ ดูราคาไม้ค่ะ ดูค่ะ เสน่ห์จันทร์บุษราคัมแต่สองต้นนี้นะคะ ได้ยินมาว่าจะเข้าสนามประกวดนะคะ พรุ่งนี้ค่ะ วันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก จะประกวดเสน่ห์จันทร์บุษราคัมนะคะ ดูดูความอลังของไม้ค่ะ สวยมากเลย ดูราคาดูราคาต้นนี้ค่ะ
ท่านจะได้พบกับต้นไฮไลท์อย่างแน่นอน
ราคา
หรือใครค่ะที่บอกว่าอยากจะประมูลบอนสีร่วมกับเรานะคะ
สองแสน ห้าหมื่นบาทค่ะต้นนี้ค่ะ
เชิญได้เลยค่ะ
ส่วนต้นนี้ค่ะ
ในกลุ่มนะคะ Facebook Live ค่ะมีให้ด้วยนะคะ
หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ
เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวเราแจ้งชื่อกลุ่มให้นะคะสำหรับทางบ้านค่ะว่าจะร่วมประมูลนะคะได้ยังไง
ต้นนี้ค่ะ ราคาสามแสนบาทค่ะ
อันนี้คือยืนรอด้านหน้าเวทีร่วมประมูลด้วยใช่ไหมคะ อ่าอยากจะร่วมประมูลด้วยใครที่บอกว่าอยากจะร่วมประมูลบอนสี rare item นะคะเชิญได้เลยค่ะบริเวณด้านหน้าเวทีของเราค่ะ
ดูความสวย ดูความอลังของไม้ค่ะดูค่ะ สวยมากเลย ดูราคาต้นนี้เจ้าคุณเอ้ย ดูราคาเสน่ห์จันทร์บุษราคัมต้นนี้ค่ะ
สาวสวยของเราเชิญได้เลยค่ะด้านบนเวทีนะคะ
สวยจริงๆเลยค่ะ
อ่าเชิญได้เลยค่ะ
น้องขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาจากที่ไหนคะเนี่ย
มาจากที่เขาใหญ่ค่ะ ปากช่องโคราชใช่
มาจากเขาใหญ่มาจากโคราชเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ได้นำไม้เข้าร่วมประกวดด้วยไหมคะ
ไม่ได้นำเข้าร่วมประกวดค่ะนำไม้มา
มาเปิดบูธจำหน่ายนะคะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็นำมาโชว์
แล้วก็ส่วน ส่วนใหญ่ที่พี่เห็นอยู่นี่เสน่ห์จันทร์บุษราคัม
<laughs> ใช่ค่ะเสน่ห์จันทร์บุษราจริงๆเรามีตั้งแต่เสน่ห์จันทร์บุษราคัม
ค่ะ
ที่เป็นสีเหลืองอะนะคะ แล้วก็สองต้นนี้จะเป็นเอ่อมิ้นท์ด่างค่ะ
ค่ะ มิ้นท์ด่างใช่ไหมคะโอ้
ใช่ค่ะ
นี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นไม้ไฮบริดตัวใหม่หรือว่ายังไงคะ
ไม่ใช่ไม้ไฮบริดค่ะแต่จริงๆแล้วคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นไม้ตระกูลเสน่ห์จันทร์นะคะแต่ว่าเสน่ห์จันทร์เนี่ยเราก็จะมีแบ่งตามความด่างของเขาค่ะถ้าเกิดมันออกด่างเหลืองนะคะก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์บุษราคัมค่ะเป็นชื่อที่มานะคะแต่ถ้ากรณีที่ว่าเอ้ยเริ่มติดมิ้นท์แบบนี้นะคะแล้วก็มีความด่างด้วย
อืม อ๋อ ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะอย่างเงี้ยค่ะเราถึงจะเรียกว่าเสน่ห์จันทร์มิ้นท์ด่าง
ค่ะ มิ้นท์ด่างนะคะ
ใช่ค่ะจริงๆมีอีกตัวหนึ่งก็คือถ้าเป็น full mint ก็คือเขาจะมีความเป็นมิ้นท์แล้วก็แผ่กระจายไปทั้งหมดอันนั้นคือจะเป็นเสน่ห์จันทร์
ค่ะ
full mint
ค่ะ
อีกแบบนึงค่ะ
แล้วปัจจุบันนี้นะคะ ไม้ตัวนี้ได้ส่งออกบ้างไหมคะ
โอ้แน่นอนค่ะมันเป็นต้นไม้เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเอ่อต้นไม้พันธุ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวเอเชียนะคะเพราะว่าขึ้นชื่อว่าเสน่ห์จันทร์เนี่ยค่ะ
อืม ค่ะค่ะ
ค่ะก็คือถามว่าเป็นที่ความนิยมแล้วก็ความต้องการของต่างชาติไหมเป็นค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วไม้พวกเนี้ยมันเป็นอยู่ในตระกูลของเอเชีย
อ๋
ได้ค่ะ
แล้วที่สวนเราเนี่ยนำไม้ส่งออก
ก็จะมีส่งออกบ้างค่ะ คือเอา ง่ายๆค่ะ ตอนเนี้ยที่สวนส่วนใหญ่อะค่ะ จะเป็นเก็บแม่พันธุ์
เก็บแม่พันธุ์ใช่ไหมคะ
เอาจริงๆแล้วคือเราไม่ค่อยได้จำหน่าย เราจะมีมาแบ่งจำหน่ายบ้างก็คือไม่บ่อย
ไม่บ่อยใช่ไหมคะอ๋อแล้วหลักๆแล้วประเทศที่เราส่งไม้ออกในประเทศอะไรคะ
ใช่ค่ะ เอ่อปกตินะตอนนี้เรายังไม่ได้มีส่งออกนะคะ แต่ว่าจะมีเอ่อเหมือนพ่อค้าแม่ค้ามาติดต่อทาบทามอะไรอย่างเงี้ยอยู่บ้างค่ะ
อ๋อคือออกไปบ้างไม่ไม่มากใช่ไหมคะก็คือก็คือออกไปบ้าง
ใช่ไม่มากค่ะ ใช่
ยังไม่ได้ทำเป็นธุรกิจตายตัวที่ส่งออกตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ แต่ไม้เขาน่าสนใจมากเลยนะคะความสวยของเขานะแล้วเห็นราคาแล้วโอ้โหเจ้าพระคุณเอ้ย
ใช่
แต่เลี้ยงไม้ได้สวยมากเลยต้องยอมรับนะคะ
คือต้องบอกว่าไม้กลุ่มนี้นะคะเอาจริงๆทำให้เขาคือสามารถเลี้ยงให้โตให้ใหญ่แล้วก็ได้ฟอร์มเนี่ย
แล้วราคา ค่ะ
ทำได้แต่ว่าความสวยความด่างที่เขาจะเปิดแต่ละชนิดแต่ละใบอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือมันเราไม่สามารถแบบว่ากำหนดได้เลย
อ๋อ
ใช่ค่ะดังนั้นมันเลยจะมีความสวยที่เป็นเฉพาะตัว
ค่ะแล้วไม้ไม้สวนของน้องสวยๆเนี่ยมันเกี่ยวกับอากาศด้วยไหม
เออมีส่วนนะคะมีส่วนค่ะ
มีส่วนไหม อ๋อ
เพราะถ้า
โคราช
ใช
เขาใหญ่
่
อากาศเขาอาจจะถูกใจอากาศตรงนั้นเขาก็เลยออกมาได้สวยแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่
ซึ่งพี่ไปมาหลายที่พี่ก็เพิ่งเคยเจอค่ะไม้สวยๆแบบนี้พี่จำได้พี่ไปที่เดอะมอลล์โคราชได้นำไปโชว์ไหมคะ
ได้ไปค่ะ
อ๋อ นั่นคือเวทีแรกที่พี่ไปเจอนะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็วันนี้โอ้โหได้ความรู้ค่ะแล้วราคาต่ำสุดของของไม้ที่สวนนี่ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
จริงๆ เราจะมีทั้งไม้ชิ้นตาแล้วก็ไม้หน่อนะคะพี่ไปดูถ้าเกิดเอ่อเป็นราคาเริ่มต้นเนี่ย
อ่ะมาดูกัน
สำหรับคนที่เริ่มเล่นนะคะเดี๋ยวด้านนู้นค่ะจะเป็นไม้ชิ้นตา
ค่ะ ค่ะ
นะคะให้ทุกๆท่าน
นี้
ใช่อันนี้คือจะเป็นไม้ชิ้นตานะคะ
ไม้ชิ้นตานะคะ
ใช่ก็คือมันเป็นการวิธีการที่เอ่อทำจำนวน
ทำจำนวนคือเราเราตัดตัดยอดออกใช่ไหมคะแล้วก็โผล่ขึ้นมาเขาเรียกว่าไม้ชิ้นตาหรือว่าไง
หั่น เอ่อแล้วแล้วมันจะมีท่อน ลำต้นนะคะเราก็หั่นตามที่ตาเขาจะไม่ค่อยเดิน
อ๋อโอเคอันนี้เขาเรียกว่าไม้ชิ้นตานะคะ
ใช่ค่ะแต่ถ้า
ไม้ชิ้นตา
ถ้าเกิดเราแยกหน่อตามปกติมันก็จะเป็นไม้หน่อแบบนี้
ไม้หน่อแบบนี้อย่างไม้หน่ออย่างนี้เราจำหน่ายอยู่ที่
ใช่ เนี่ยค่ะอันนี้ยกตัวอย่างอย่างต้นเนี้ยค่ะ
อันนี้อันนี้เจ็ดพันห้าร้อยบาท
ใช่ค่ะ
ก็ก็ก็เช่นเดิมนะคะตามหน้าไม้เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะตามหน้าไม้ค่ะ
ราคาก็คือขึ้นตามหน้าหน้าไม้นะคะแล้วอย่างชิ้นอย่างนี้ค่ะไซส์เด็กๆแบบนี้
ค่ะ
อันนี้คือไม้ชิ้นตาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือไม้แยกหน่อ
ใช่ค่ะ
ไม้แยกหน่อไม้ชิ้นตา อันนี้ราคา สามพันห้าร้อยบาทนะคะ
สามพันห้า
เขาก็จะมี
เอ๊ะพี่แปลกใจทำไมต้นนี้ใบเขาแบบนี้
ครอบครัวค่ะ
คือการที่จะออกใบเรียวหรือว่าใบกลมเนี่ยนะคะคือ
ร่วมกันค่ะ
ขนาดของชิ้นตาก็มีส่วนค่ะ
จะเป็น
อ๋อ
ใช่เพราะว่าอย่างเนี้ย
หรือว่าจะเป็นหนูฮิปโปแคระหมู
เอ่อชิ้นตาเขาอาจจะยังเล็กดังนั้นการ
ค่ะ
แคระ
เปิดใบมาก็อาจจะเล็ก
รวมถึง
ค่ะ
หน่อยค่ะ
ด้านหน้าเนี่ย
แต่ต่อไปใบกลมแน่นอน
แต่ถ้า ใช่ค่ะ
ยังไงก็เป็นบุษราคัมจะไม่มีแผงไปนะคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าจะเป็น
ไม่มีค่ะ
อ๋อ
ไก่ดำอินโด
โอเคค่ะ
แต่ว่าโอกาสที่บอกว่าเอ่อทำยากก็คือ
ค่ะบริเวณด้านหน้า
มันไม่ได้เปิดด่างทุกชิ้นตาค่ะ
สามารถถ่ายรูป
อืม
บางต้นอาจจะเปิดเขียวก็ได้เปิด
ร่วมกับน้องๆสัตว์ต่างๆได้
อ่า
ใบเผือกก็ได้
ทั้งหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วค่ะกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะนะคะท่านไหนเนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะโอเคค่ะพี่อยากให้น้องฝากสวนค่ะ
ได้ค่ะก็เดี๋ยวขออนุญาตทางป้ายนี้นะคะ
ที่มาถึงงานของเราต้องห้ามพลาดค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเลือกซื้อพันไม้นะคะหรือ
ก็ครั้งนี้นะคะที่ เรามาออกบูธนะคะ จะ
ค่ะ
ว่าจะร่วมประมูลบอนสีหรือว่านะคะจะร่วมถ่ายรูปนะคะกับน้องสัตว์ต่างๆบริเวณด้าน
ออกด้วยกันนะคะสองสวนนะคะก็คือสวนแรกนะคะอยากให้ติดตามที่สมรสสระบุรีนะคะตาม Facebook นี้ได้เลยค่ะ
แล้วก็เบอร์โทรนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ
หน้าหอได้เลย และในเวลา
ใช
ถ้าท่านใด
สิบเจ็ด
่
สนใจค่ะ
นาฬิกาหรือว่าห้าโมงเย็นค่ะทุกท่านจะได้พบกับ
สามารถเข้าไปชมที่สวนได้นะคะโทรสอบถามเส้นทาง
มินิคอนเสิร์ตค่ะของน้องแอ
แล้วก็เข้าไปชมที่สวนได้ค่ะ
ค่ะแล้วก็อีกสวนหนึ่ง
มชนทิชาแกรมมี่โกลด์น้องแอมชนทิชาแกรมมี่โกลด์จะมาร้องเพลงให้ทุกท่านฟังในเวลาห้าโมงเย็นค่ะเจ้าของเพลงฮิตเพลงดังเลยคำสัญญาที่ฉัน
สวนเสน่ห์ไม้ด่างค่ะ แล้วก็ Facebook นี้สามารถติดตามได้นะคะ เสียงมัน
สี่ร้อยบาทพี่ฟาร์มสวนโสพลค่ะพี่ทีมจ๋าเซตสุดท้ายแล้วเจ้าพี่ทีมจ๋าไม้เมล็ดหนึ่งต้นค่ะพี่ทีม
บอกเลยนะคะว่าวันนี้คลึกครื้นมากเลยค่ะ คนที่เข้ามาชมในงานนะคะแล้วก็มาเดินช็อปบอนสีเยอะมากเลยนะคะดูค่ะ
อันนี้ไม้เมล็ดหนึ่งต้นนะคะ ด่างหวานมากๆน่ารักมากๆเลยค่ะแล้วก็ฟลอริดาค่ะเป็นบอนกราบที่เม็ดแดงชัดเจนดังค่ะมีเสน่ห์มากๆอีกหนึ่งต้นเลยนะคะ อันนี้เพชร
แล้ววันนี้นะคะก็มีประกวดโชคเก้าชั้นด้วยนะคะประกวดบอนสีแล้วก็ประกวดโชคเก้าชั้นค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเราจะเข้าไปเก็บรายละเอียดให้นะคะเพราะว่าตอนนี้ค่ะคณะกรรมการกำลังเข้าไปตัดสินอยู่นะคะโชคเก้าชั้นสวยๆค่ะดูค่ะ โหและโชคเก้าชั้นต้นนี้
ครับผม
สีดุมาก
<laughs>
สีดุมากเลยค่ะนู้สีสีจัดเลยนะคะเออต้นนี้น้องเปิดราคาไว้ที่
สีสวยเลยเป็นแบบบานเย็นเลย <laughs> นะครับ อันนี้อยู่ที่หมื่นสองครับ
หนึ่งหมื่นสองพันบาทและไซส์นี้ล่ะคะ
ครับอันนี้ หมื่นสี่ครับ
หมื่นสี่และไซส์นี้ค่ะ
อ่า อันนี้อยู่หมื่นเจ็ดครับตัวนี้
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทนะ
อันนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์เลย
อ๋อและตรงนี้ค่ะตรงนี้
อ่า อันนี้ก็ราคาแต่ละกระถางใช่ครับ
หรือว่าแล้วแต่หน้าไม้
แล้วแล้วแล้วแต่หน้าไม้เริ่มต้นที่
แล้วแต่หน้าไม้นะคะ
พันแปด
เริ่มต้นที่หนึ่งพันแปดร้อย
ใช่ ใช่จนถึงสองพันห้าครับไม้บนโตนี้
อ๋อราคาก็พอได้อยู่นะ
ใช่นี่มีแบบลูกค้าเลือกไปแล้ว
เนี่ยราคาเข้าถึงได้อยู่เนี่ย
อ่า
อยู่ที่หน้าไม้นะคะราคาเริ่มต้นตามที่ตามที่บอกนะคะอยู่ที่หน้าไม้
สอบถามได้นะครับ ใช่ครับ วงมาได้เลยใช่
อืมโอเคค่ะ ด้านหลังก็จะใช่แล้วนี่โอ้โหต้นนี้ไฮไลท์ของร้านเลยไหมเนี่ย
อ่า ใช่ครับก็
สวยมากเลยฟอร์มสวยมาก
กำลังเปิดใบสวยเลยเต็ม
เออทำไมไม่เอาต้นนี้เข้าประกวด
ใช่ ของของที่เขามาสวยกว่าเยอะ <laughs> ใช่
เออ แต่ต้นนี้น่าเอาเข้าร่วมเนี่ยต้นนี้น้องเปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่คะ
ตัวนี้อยู่ที่เจ็ดห้าครับ เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะคะต้นนี้ค่ะ
อันนี้
นี่ค่ะ
ลักษณะเด่นเขาเขาแบบด่างทะลุหลังใบเลย
ด่างทะลุหลังใบแบบนี้เลยนะ
หลังใบเขาว่าสีชัดเจนใช่
โอ้นี่เป็นไม้เม็ดไหมคะ
ตัวนี้น่าจะเป็นไม้ยอดนะเพราะว่าไป ได้มาอีกทีหนึ่งแล้วก็เลี้ยงตั้งแต่แบบประมาณนี้เลย
อ๋อเลี้ยงตั้งแต่ต้นเด็กๆนะคะเป็นไม้ยกยอดมานะคะ
ใช่จนไซส์นี้ ใช่ครับ
อ๋อสวยมากเลยอ่ะสวยมากเลยบางทีอ่ะตอนที่เราได้มาสีจะยังไม่สวยมาอยู่กับเราเนี่ยเขาจะเปิดหน้าได้เต็มที่ใช่ไหมคะ
ก็เลยออกฝัก ใช่ ใช่ใช่ ใช่เพราะว่าผมเอาเลี้ยงแบบแดดประมาณสักหกสิบเปอร์เซ็นต์มันก็ค่อนข้าง
อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวไปดูด้านนู้นเดี๋ยวพี่ขออนุญาตชมตรงนี้หน่อย
แสงดีอะไรประมาณนั้น ใช่ครับ ได้เลยครับ
เอ๊ะและด่างขาวเขียวนี่ล่ะคะ
อันนี้จะมีลูกไม้เป็นลูกไม้ ชมพูครับตัวนี้จะเริ่มต้นที่พันห้าครับ
นี่เริ่มต้นที่พันห้า
ใช่อันนี้ก็หนึ่งพันห้าร้อยบาทหมดเลย
อ๋อแม่ของเขาจะสีชมพูเหรอคะ
อ่า ใช่ครับสีชมพู
สีชมพูนะคะ
อ่า
อ๋ออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถ้าด่างมาอย่างเงี้ยโตไปเป็นสีชมพูแน่
ใช่เนี่ยครับก็บางตัวก็เริ่มสีไอ้พวกเซตเนี้ยก็คือยังไม่ได้แบบไล่แสงมากเพราะว่าอยู่ในหลังคาใสครับเพราะว่า
โอ้ เพราะว่าเขายังเด็กอยู่อืมเขายังเด็กอยู่
กันฝนใช่ แต่ถ้าพวกแบบเซตบนนี้ก็คือแบบเริ่มเอามาไล่แดดละก็สีเขาจะ
อืมพอเริ่มไล่แดดแล้วสีเขาก็จะออกมาเข้มใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าเนี่ยใช่เพราะว่าแบบอย่างพวกเนี้ยคือได้ไล่แสงหน่อยเนี่ยสีเขาว่ามาแล้วครับเพราะว่าตอนเล็กๆเขาสีดีใช่
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวพอเวลาเขาโตมาสีเขาก็จะชัดเจนขึ้นใช่ครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้การตลาดกำลังไปได้ดีเลยนะโชคเก้าชั้นต่างชาติให้ความสนใจมากเลยตอนเนี้ย
ได้แสงดี ครับ ใช่ครับผมตอนนี้ต่างชาติกำลัง
แล้วแล้วไซส์กลางๆอย่างนี้ล่ะคะ
ใช่ถ้าอันนี้ก็อยู่ที่สองพันครับอันนี้ก็
นี่สองพัน
พันห้า
นี่พันห้านะคะอยู่ที่หน้าไม้เช่นเดียวกันนะคะดูค่ะอลังการงานสร้างมากเลยค่ะโอเคค่ะน้องค่ะพี่อยากให้ฝากเบอร์ร้านไว้หน่อยค่ะ
ใช่ครับ ได้ อ๋อได้ครับผมเบอร์ศูนย์หกสามครับ
ศูนย์หกสาม
สองศูนย์เก้า
สองศูนย์เก้า
แปดสองเก้าหกครับผม
แปดสองเก้าหกนะคะท่านใดสนใจจะเก็บโชคเก้าชั้นไปเลี้ยงค่ะโทรสอบถามมาได้
ครับ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลย
add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะหรือว่าท่านใดอยู่ใกล้สวนจตุจักรค่ะน้องเขาไปเปิดจำหน่ายสองวันนะคะวันอังคารกับวันพุธที่สวนจตุจักรค่ะอยู่ล็อกอะไรคะ
ครับผม ครับ อยู่ตรงประตูสองเลยครับ
ตรงประตูสองเลยเนาะ
ใช่ครับผม
อ๋อโอเคค่ะติดต่อสอบถามไปได้นะคะสวนจตุจักรก็จำหน่ายค่ะถ้าพลาดจากงานนี้แล้วค่ะโทรสอบถามได้ค่ะพี่ขอบคุณนะคะ
ใช่ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์มาจากที่ไหนคะเนี่ย
มาจากกรุงเทพครับ สวนไม้ด่าง สิบเก้า สินธนาครับ
อยู่อยู่เขตไหนนะคะ
อยู่นวมินทร์ครับ
นวมินทร์ใช่ไหมคะ
นวมินทร์ห้าสิบครับ
อ๋ออาจารย์คะแล้วปกติแล้วไม่ได้นำไม้มาวางจำหน่ายที่นี่แล้วอาจารย์นำไม้ไปวางจำหน่ายที่ไหนคะ
ปกติก็จะโพสต์อยู่ในเฟซนะครับใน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 กลุ่ม
ในเฟซใช่ไหมคะ
Facebook ครับ
อ๋ออยู่ในกลุ่มเฟซอย่างเดียวใช่ไหมคะแล้ววันนี้ก็นำไม้มาเปิดบูธที่นี่นะคะ
กลุ่ม ครับผม ที่นี่ครับ เพราะว่าส่วนมากผมก็จะเป็นคนจัดประกวดนะครับ บอนหูช้าง
อ๋อ
คู่กับบุษราคัมวันนี้นะครับ
อ๋อ อ๋อ คือปกติแล้วอาจารย์จะเป็นคนจัดจัดประกวดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ผมผมผมจะอยู่ในเรื่องของชมรมบอลหูช้างนะครับแล้วก็มีเจ๊มาตินสวนรวยๆเขาจะดูเรื่องบุตรเราก็จะจัดควบคู่กันไป
อ๋อ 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 แสดงว่าจัดจัดพรุ่งนี้ประกวดพรุ่งนี้ไหมคะ
พรุ่งประกวดพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้ใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้แลนด์อยู่อีกวันหนึ่งงั้นเดี๋ยวมาขอชมไม้อาจารย์หน่อยนะคะ
ได้ครับ ได้ครับขอบคุณครับ
บุษราคัมตรงนี้อย่างไซส์อย่างเงี้ย
ครับ
เขาเรียกว่าด่างอะไรคะ
ด่างเหลืองครับเป็นบุษราคัมด่างเหลืองด่างเหลืองแต่ว่าออกเป็นเหลืองพีชนะครับจะออกเป็นสีสีสีชมพูสีส้ม
ด่างเหลืองใช่ไหมคะ อ่า อย่างนี้นะคะ
ครับผม
และไซส์อย่างนี้อาจารย์เปิดเปิดจำหน่ายไว้ที่
ต้นนี้ประมาณสามหมื่นครับ
สามหมื่น
สามหมื่นมีลูกหนึ่งต้นนะครับมีลูกหนึ่งต้น
อ๋อ เปิดราคาไว้สามหมื่นบาท แล้วเขามีลูกแล้วหนึ่งต้นใช่ไหมคะ
ครับใช่
แล้วไซส์นี้ราคาลูกดกๆนี่
ไซส์นี้หกหมื่นครับหกหมื่นครับมีลูกหกต้นนะครับแต่ไม้เนี่ยเป็นฟอร์มประกวดเลยนะครับใบด่างสวยมาก
โอ้ นี่คือสามารถทำฟอร์มเป็นฟอร์มประกวดได้เลยนะคะ
ฟอร์มประกวดได้เลยเขาจะมีหน่อหน่อลูกก็คือด่างทุกต้นนะครับหกต้น
อ๋อ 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 นี่นะคะ นี่นะคะ
ครับ
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ราคาหกหมื่น
หกหมื่นครับ
ได้ลูกไปด้วย
ได้ลูกไปด้วย
อุ้ยแสนคุ้มเลยนะคะ
คุ้มครับเพราะว่าเฉพาะลูกเนี่ย หน่อหนึ่งก็ประมาณหกพันละ
อ๋อ
หกพันหกหกสามสิบหก
ค่ะ
แม่ต้นแม่สามหมื่นถูกมากครับ
โอ้โห ถ้าถามว่าราคาตอนนี้นะคะ ราคาสามารถจับต้องได้เลยนะคะ
จับต้องได้ครับ
ค่ะ แล้วก็มาต้นนี้ค่ะอาจารย์ค่ะ อย่างนี้เขาเรียกว่าด่างอะไรคะ
ด่างเหลืองเหมือนกันครับด่างเหลืองด่างเหลืองเหมือนกันครับ
นี่ด่างเหลืองเหมือนกันนะคะ อ๋อ แล้วไซส์นี่เปิดราคาไว้ที่
ครับผม ตอนนี้ประมาณหมื่นห้าครับหมื่นห้าครับหมื่นห้า
หมื่นห้าใช่ไหมคะ ราคาแล้วแล้วต้นเด็กๆอย่างนี้ล่ะคะ
ต้นเด็กๆนะครับต้นเด็กๆพวกนี้เป็นไม้ชิ้นตานะครับ
ไม้ชิ้นตา
มาจากชิ้นตานะครับก็ต้นหนึ่งประมาณ
อ๋อ
ห้าพัน ห้าพันห้าแล้วก็พวกเล็กๆก็สี่พัน
อืม เอาเป็นว่าเริ่มต้นที่
สี่พัน
สี่พัน บาทนะคะ
เริ่มต้นที่สี่พันบาทครับ
ไม้ชิ้นตา ถ้าท่านใดสนใจที่จะเก็บบุษราคัมเสน่ห์จันทร์บุษราคัมนะคะ
ครับผม
สามารถสอบถามมาได้นะคะอาจารย์สามารถสอบถามมาได้
ได้ครับได้ครับครับผม ครับ
มีหลายไซส์หลายขนาดให้เลือกด้วยนะคะ
มีหลายไซส์หลายขนาดให้เลือกเลยนะครับ
อ่า เดี๋ยวไปดูโชคเก้าชั้นด้านนู้นค่ะ
ครับผม
แสดงว่าที่สวนอาจารย์เลี้ยงทั้งเสน่ห์จันทร์แล้วก็โชคเก้าชั้นด้วยนะคะ
โชคเก้าชั้นนี่พอดีของเพื่อนเขามาฝากไว้ครับสวนส่วนสวนน้องก้าว
อ๋อ อ๋อสวนน้องก้าวหนูน้องก้าวนครปฐมอ๋อเคยเคยสัมภาษณ์น้องเขาอยู่อย่างนี้เปิดราคาไว้เท่าไหร่คะ
สวนน้องก้าวนครปฐม ครับ ใช่ ต้นนี้เอ่อสี่พันครับ
ตอนนี้สี่พันนะคะ แล้วด่างสวยๆนี่ล่ะคะ
ด่างสวยๆ
เลขอะไรเอ่ยนะ
ต้นนี้ สี่หมื่นห้าครับต้นนี้สี่หมื่นห้าครับผม
สี่หมื่นห้าพันบาทนะ หน้าไม้เขาสวยมากเลยนะคะ
สวยมากครับ
ราคาไม้อยู่ที่หน้าไม้นะคะ เพื่อนๆแล้วนี่โอ้โหนี่ยิ่งยิ่งสวยมากอาจารย์ค่ะดูค่ะ
ครับ
ดูค่ะ ต้นนี้สองหมื่น
สองหมื่นครับสองหมื่นเป็นไม้ฟอร์มประกวดหมดเลยครับ
นี่สองหมื่นต้นนี้ อ๋อเนี่ยถ้าโตมาสามารถตั้งฟอร์มประกวดได้เลยนะคะ
ครับอันนี้เขาเป็นไม้เป็นฟอร์มพุ่มนะครับพวกนี้ไม้ฟอร์มพุ่มเป็นฟอร์มไม้ประกวดเลยครับ
อ๋อ เพราะว่าไม้เมล็ดเนี่ยเขาจะตั้งฟอร์มได้ได้ตั้งแต่เด็กๆนะคะ
ครับครับ
ฟอร์มเขาจะมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วแล้วอ่าตรงนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือบอนหูช้างด่างขาว
หูช้างด่างขาว
บอนหูช้างด่างขาว
กาละครั้งหนึ่งราคาเขาแรงมากเลยนะคะอาจารย์
แรงมากครับตอนนี้ราคาจับต้องได้นะครับเพราะว่า
ตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
เอออย่างไซส์เนี้ยอยู่ประมาณพันพันนิดๆครับ
ตอนนี้นะคะ
ตอนนี้ประมาณหนึ่งพันประมาณหนึ่งพัน
โอ้ ถือว่าราคาเบามากนะคะ
ครับผมสามารถ
แล้วตรงนี้ใช่ของอาจารย์ไหมคะ
เอ่ออยู่ด้วยกันครับอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันนะคะมาดูตรงนี้ค่ะหนู
ครับผม อัน
<laughs> หนูสนใจต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้โดดเด่นมากนี่เขาเขาเรียกอะไรคะเนี่ย
เซเลนดิพิตี้ครับ
โอ้ยสีสวยมากเลยนะคะ
สีสวยมากครับก็จะเป็นด่างชมพูครับด่างชมพูตอนนี้ตอนนี้ก็คือกลับมาเอ่อเขาเรียกว่าแรงราคาแรงอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ ตอนนี้นะคะ
ใช่เพราะว่าต่างชาติต้องการเยอะตัวเนี้ย
โอ้โอ้นี่เป็นเป็นไม้ที่ต่างชาติสนใจใช่ไหมคะไม้ตัวเนี้ย
นะครับ สนใจครับตอนนี้ต่างชาติสนใจครับมีมีมีเขาทำส่งออกอยู่ครับ
อืม แต่ตอนนี้การตลาดการตลาดของเรานะคะจัดเสน่ห์จันทร์บุษราคัมโชคเก้าชั้นเนี่ย ตอนนี้การตลาดของเราต่างชาติรู้สึกว่าจะต้องการเยอะนะคะ
ต้องการเยอะครับต้องการเยอะมีคนมีคนทำส่งออกได้เยอะแล้วก็มีออเดอร์มาก็เอาง่ายว่าถ้าเป็นบุษราคัมนะครับเป็นไซส์เล็กๆเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ทำไม่ทันครับไม่พอไม่มีไม่พอจำนวนที่จะส่งออกใช่ครับเป็นไม้ชิดตา
ไซส์เล็กๆเลยนะคะ อ๋อ แล้วตอนนี้หนูหนูได้ยินมาว่าอ่า โชว์เก้าชั้นฝีมือคนไทยติดหนึ่งอันดับในโลกเลยนะคะการการไฮบริดไม้นะคะ
ใช่ครับใช่ครับเก่งมากการการให้บิดไม้ใช่
การผสมไม้การไฮบริดไม้
ใช่ครับ
เราเป็นคนไทยต้องช่วยกันสนับสนุนช่วยกันผลักดันนะคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับผมก็
เพราะว่าตอนนี้เหมือนกับว่าต่างชาติให้ความสนใจมาก
ให้ความสนใจครับ
อืม โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยอยากอยากให้อยากให้อยากให้อาจารย์ฝากเบอร์นิดนึงค่ะ
ครับ ได้ครับผม ได้นะครับถ้ามีเอ่อจะติดต่อเกี่ยวกับเรื่องเอ่อบอลหนูช้างหรือว่าเสน่ห์จันทร์บุษราคัมแล้วก็ติดต่อผมได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ชื่อเฟซเป็นภาษาอังกฤษนะครับไพฑูรย์เมืองพูนนะครับแล้วก็เบอร์โทรศูนย์
ค่ะ
แปด เก้า
ศูนย์แปดเก้า
หนึ่ง สาม สอง
หนึ่งสามสอง
หนึ่ง เก้า สาม แปด นะครับ
หนึ่งเก้าสามแปด นะคะสามารถติดติดต่ออาจารย์มาได้นะคะ
ใช่ครับผม ได้เลยครับได้เลยครับ
แล้วก็อาจารย์เป็นเป็นผู้จัด คือส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผู้จัดงานประกวด
จัดประกวดครับ
ประกวดประกวดเกี่ยวกับ
ประกวด
บอนหูช้าง
เอ่อบอลหนูช้างแล้วก็เสน่ห์จันทร์บุษราคัม
เสน่ห์จันทร์บุษราคัมนะคะ
นะครับแต่คนที่จัดประธานจัดงานใหญ่จริงๆก็คือเฮียร้านระยองครับ
อ๋อ
ก็เดินไปด้วยกันครับ
อืม แล้วก็อาจารย์จะร่วมจัดไปกับไปกับเฮียร้านเฮียร้านอ๋อ
ไปกับเฮียร้านทุกครั้งครับจัดในห้างครับ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
รอบที่ผ่านมาก็จัดที่เดอะมอลล์โคราชผม
โคราชโอเคค่ะ ค่ะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากค่ะค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ อนาคินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แลนแลนครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ได้นำไม้เข้าร่วมประกวดไหมคะ
ได้นำมา สองประเภทเสียดายอีกประเภทหนึ่งเอ่อ
สองประเภท
มันยังไงล่ะใบมันใบมันคลี่เร็วเกินไปก็เลยไม่ติด
อ่า
อืมเสียดายทีนี้ก็เหลือประเภทนี้
นี่นะคะ อันนี้ อันนี้เขายังไม่ได้เรียกเข้าสนามเหรอคะ
ยังยังครับยังยัง
อ๋อเพราะว่า เพราะว่าสนามวันนี้แคบมากเลยนะคะ
ใช่แคบมากครับ
สนามแคบ ก็เลย ก็เลยแบบต้องเข้าไปทีละประเภทนะคะ
ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้ไม้มีชื่อยังคะ
ยังครับผม
นี่ยังนะ
ยังยังยัง
อ๋อ นี่ไม้ยังไม่มีชื่อนะคะ
ยังไม่มีชื่อเลยครับ
แล้วก็วันนี้ก็นำไม้มาเปิดบูธด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ครับผม
อืม ตอนนี้ราคา ราคาบอนสีเป็นไงมั่งคะ
ก็มีทุกราราคาเลยตั้งแต่ถูกจนไปถึงแพง
มีทุกราคาเลยนะคะ
ใช่ครับ
โอ
ถึง้แพงตอนนี้
แต่ว่า แต่ว่าตอนนี้ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถสวนเปิดอยู่ไหมคะ
เปิดเหมือนเดิมครับแต่จะมีเพิ่มเติมคือตอนนี้อ่าร้านกาแฟกำลังสร้าง
เปิดเหมือนเดิมเนาะ
นะฮะแล้วก็
ร้านกาแฟ
สวนมัมเบอรี่กำลังกำลังโตกำลังมีผลผลให้เก็บ
อ๋อ ค่ะ
ในช่วงนี้ครับผม
ค่ะ อ๋ออ๋อโอเคค่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถก็สามารถเข้าไปชมที่สวนได้นะ ไปช็อปไม้ แล้วบอกเลยนะคะว่าบอนสีสวนอนาคินค่ะ ลูกไม้แล้วก็ไม้สวยๆนะคะ ราคาเบาๆด้วยเนาะตอนเนี้ย
เบาๆครับเบาๆ
ราคาเบาๆราคา
เบาครับผม
ราคาส่งที่เบามากเลยนะคะ
ใช่เบามากเลยราคาส่ง
อืม ต้องให้ทุกท่านเข้าไปชมเองนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์น้องเขาไว้ใต้คลิปค่ะ และต้นนี้ค่ะนาคินต้นนี้
ครับผม
ต้นนี้เป็นเป็นไม้มีชื่อไหมคะ
ตอนนี้ก็เป็นลูกไม้ครับผม
อันนี้ลูกไม้
ใช่ไม้เมล็ด
ไม้เมล็ดของอนาคินเลยนะ
ใช่ครับของที่สวนครับ
สวยมาก
ของที่สวนเลย
สวยมากเลยค่ะ อย่างอย่างไซส์นี้เปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่
อันนี้เปิดที่สองพันห้าครับ
สองพันห้า นี่เป็นราคาขายสิทธิ์เลยไหม
ใช่ขายสิทธิ์เลย
เพราะว่าเขาเป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ
ใช่ขายสิทธิ์เลยครับผมขายสิทธิ์เลย
โอ้ ราคาเบามากค่ะ ลูกไม้ใบกลมค่ะ
เบามากครับแล้วต้นใหญ่มากด้วยครับ
อ๋อ เดี๋ยวพี่อยากให้นาคินฝากเบอร์โทรไว้เผื่อ เอฟ ซี ทางบ้านจะไปลุยที่สวนค่ะ
ยินดี ยินดีครับอ่าก็เบอร์โทรนะฮะศูนย์หกห้า
เบอร์อะไรเอ่ย ศูนย์หกห้า
สี่หกหนึ่ง
สี่หกหนึ่ง
สี่หนึ่งหกห้าครับผม
สี่หนึ่งหกห้า นะคะ โอเคค่ะ ท่านใดสนใจค่ะ บอกเลยนะคะว่าไม้สวนอนาคินค่ะ
ยินดีนะครับผม
สวยๆทั้งนั้นเลย พี่แลนไปชมมาแล้ว
หรือหรือไปดูทางอ่า เฟซบุ๊ก ด้วยก็ได้ครับก็อนาคินไบคอลเลอร์ครับเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะ อนาคินไบคัลเลอร์นะคะ
ครับผม ใช่ครับผม
โอเคค่ะ โอเคค่ะวันนี้พี่ขอบคุณนะคะ
ยินดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครั บ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิปค่ะ ตามกันต่อนะคะกับ อี พี ต่อไปค่ะสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ